มาด้วยกันไหมเนี่ย
ใจเย็นๆนะหนาแฮ
มาด้วยกันสิ
รู้ไหมนะทำไมถึงไม่อยากให้จัดงาน กลิ่นขจรเนื้อเปล่าประกาศไปทั่วเลย ถ้าเกิดว่า บรรดาเมียเมียฉันรู้ขึ้นมาเนี่ย ฉันตายแน่เลย อาจจะไม่รู้ก็ได้นะ อย่ามาเลยนะ
หลวงตาบอกเมืองถูกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นี่แหละทิศบูรพา
ไหน นี่จะเจอนะจิต
ขอให้รอดอย่ามาเลย อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
จบเลย
อืม
ใจอ่อนเลยนะ
ถึงปากจะแบะแต่ก็รักนะ
นี่
มาอยู่ตรงนี้กันนะเกรงใจพี่มา
งอนได้น่ารักมาก
มาแล้วหนึ่งเจ้า ยังไม่ทันขาดคำ
เมียเขาคนละไซส์กันหมดเลยนะ
ที่เหลือ
โหฝั่งนู้นน่าจะโหลดหน่อย
สงสัยจะมองไม่เห็น เห็นไหมเนี่ย
อืม
เออ ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับมาเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
จริงนะ
จ้ะ
จ้ะ
เจ๊คนนั้นน่าจะคลอดใต้ถุนนะ
รอพี่ตรงนี้กันนะขวัญเดือน
ยุ่งอะไรกับเขา
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน พี่มานะจ๊ะ
จ้ะ
เจ๊คนกลางนี่น่าจะเกิดบนตึกใบหยก ชั้นที่มันหมุนได้
ถ้าสูงขนาดนี้มองไม่เห็นนะ
มาแล้วสอง
ถ้าได้เมียสูงอย่างนี้ไม่ไหวหรอกตะกายไม่ถึง ดีนะอีแก้วบ้านสมส่วน
ใช่ไหมเนี่ย เห็นสูงสูงใช่คนหรือเสาไฟฟ้า
อืมเสาที่
จะไม่โกรธหรอกที่แรกอ่ะ
อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
เจ้าพี่ น้องพี่ทำอย่างนี้ยังไงล่ะ
รอพี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
รอก็รอพี่คะ
จ้าพี่จะรอรอพี่ก่อนนะ โอ้ยครบแล้วสามคน
ยังไงหมดเลยนะหนาแฮ
รอดแล้ว โอ้ย
อ้าวไม่เอาไม่พูดอาจารย์รักเธอแท้ๆรักเธอแน่ๆรักเธอจริงๆพี่แต่อาจจะปุ๊บพี่กลับกับเธอแล้วจะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ เหี้ยตกใจอะเจ๊ มาตั้งแต่มาละกูเหรอเนี่ย เลิกฉันเหรอ ฉันต้องร้องใช่ไหม
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อีตอนฉันมาฉันดูไม่ถึง เน็ตฉันหมดก่อนไง
มันมีจ้ะมันมีตอนนี้ด้วย
พูดรักเธอแท้ๆ
ใช่แท้แท้แน่แน่
แน่ๆเลย เออ
เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ย
ฉันน่ะเหรอ ฉันเมียคนแรกไง ฉันน่ะได้กันกับเธอตอนที่เธอกำลังเป็นม้าน่ะ
โอ้โห มีชีวิตอยู่เลย
ฉันเอง
เป็นคน
ที่หลังที่หลังบอกกูล่วงหน้าน่าจะเล่นเรื่องเนี้ย ตั้งตัวไม่ทัน
ควรอะไรแท้ๆแน่
เออ
เจ้าผี เจ้าผีหน่าแฮ
ๆจ้า
เรียบร้อยไหมหน่าแฮ
เรียบร้อยแล้ว
ไปต้อนรับแขกเหลือแล้วหน่าแฮ
ใช่จ้ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้อ่าสนม
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยนะอ่ะเอาสนมไปเอาอ่าอะไรนะไปไปเชิญหอยมาเจ๊สนมน่ะเอ้ย
หอยอะไรเหรอคะอะไรแฮ
ข้าหลวง อ่าอ่าหอยอ่ะหอยหอยหอยอ่ะ
หอยหอยอะไรคะนาแฮ
หอยมึงละมั้ง
ไม่มีคะนาแฮ
เออหอยสังอะที่จะมารดน้ำสังน่ะ
สั่งก็ไม่มีคะนาแฮสั่งตายห่าไปแล้วคะนาแฮ
อ้าว มันมีอะไรก็มาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงก็
ใส่ชุดแดงด้วย
นาแฮ
เออ
พี่ว่า เลิกไม่ดีแล้วล่ะ
ทำไมอะหน่าแฮ
ยมมาทูตเนี่ย
อุ้ย
ไม่ใช่นะ
ใช่ที่ไหนนะครับจันทคอสครับมาแล้วครับ
เฮ้ยเอ้าตี้
ทันที
หอยบินเลยกันนาแฮ
อ่ะพระหอรี
เลือดชนซะด้วย
ตกใจหมด
จะได้แต่งงานแล้วนะนะเฮ
แต่งงานยิ้มหน่อยสิหน่าแฮ
พี่ยิ้มแล้ว
ยิ้มหน่อยนะ
นี่ขอดูหน้าหน่อยเจ้าสาวจะสวยแค่ไหน
เราหุ่นดีกว่าเยอะ
ไม่ได้ครึ่ง
ลองยืนลองยืนเลย
สูงกว่าหลักกิโลหน่อยเดียว
แค่ส่วนสูงเราก็กินขาดแล้ว ชัดชัดเลย
ไม่ได้มาตรฐานเนาะ
น้องไม่ได้มาตรฐานเลยน้องเจนอะ
นี่ความสูงอยู่แค่ไหล่นางเอก
ก็สูงเท่าไหร่ไง
แต่ฉันก็รักเธอ
แหม ขอให้ผัวเป็นไฟ ขอให้เมียเป็นน้ำมันเจอกันทีไรก็ไฟลุกพรึบลุกพรึบไปเลย
อะ
เพชรลา
อะไร
หยิบมาจากไหนนั่นน่ะ
รู้จักเนี่ย
ช้าจริงๆเลย
ได้แล้ว
ขายาวซะเปล่า เฮ้เดินไม่ทันเถอะ
เจ้าหญิงเตียวเซียน
นี่
เลยส่งหอยสังให้น้องมาลี
นี่
มาจากเมืองไหน
ไม่มีชื่ออื่นแล้วไงฮะ
เร็วๆน้องมารีก็ได้เอ่ยคำว่าผัวยังโกรธแค้น
คอยรักกันไม่ยืด
เรือน
อยู่กันไม่ยาวก็แยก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 กันไปเลย
เออ
อ้าว
ขอเรือน
อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย
ด้วยความโมโหของน้องมาลี
ไม่เป็นมงคลเลยนะ
บ่นปวดขาเลย
ลดเสร็จแล้ว จึงตัดสินใจส่งหอยให้น้องวินยูจันเจ้า
แหม ชื่ออื่นไม่มีไง
จันจวงดวงจันทร์
เก่ามากเลยเหรอ
อะไร
น้ำหกหมด
อะไรเนี่ย แต่สุด
วะ อีเพียมึงไปตัดอะไรนะมันอ่างล้างตีนนะนะ
ใจแรงมาก ก็น้ำมันหก
ไหน เนี่ย
ก้นเป็นกะละมังเชียว
เยี่ย
เออขย่งด้วย
ยืดด้วย
เยี่ย
เออ
กูพวกมึง
อะไรกันเนี่ย เสียบรรยากาศ
หมันไส้นะ แหม คิดว่าสวยนักเลยฮะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
อุ้ย
อ้าว
ขอให้ไม้เท้ากับกระบองตีกันชกเชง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 
อ้าว อ้าว อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ยฮะไม่หยุดเลยหยุดเลย
ทำไมฮะแหมปีนี้อายุยี่สิบเก้า
อ้าว
ทำไมเมียเป็นเข่งเชีย
ไม่ทำไงได้เรา ดวงมันพุ่งอ่ะ
อืมทำเป็นแล้วไง
หล่อหล่อแหม
ฮะ
อันนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ยตายแล้วหยุดเลยหยุดเลยมโหลงมโหรีมโหลูเนี่ยหยุด
ไอ้ รู้จักแต่มโหรีมโหรูไม่เคยเห็น
เจ้าพี่
อ่ะ ว่าไงจ๊ะ
จะไปไหนนั่นน่ะแฮหยุดเลย มานี่ มาเคลียร์ตรงนี้สินี่อะไรกันเนี่ย มานี่มาทางนี้ก่อนนะแฮ ดูสิอะไรกันเนี่ยผู้หญิงสามคนเนี่ยรู้จักหรือเปล่าเนี่ยนี่อะไรคนนู้นมากับโค้ดควบคนนี้มากับโค้ดควบ หมายความว่าไงอะน่ะแฮ ฮะ
น่าแต่งด้วยเหลือเกิน
อะไร
กูจะชวนค้อนทั้งคืนเลย
เออ
บอกเข้าไปเลย
บอกกูทีที่เมืองเนี่ยมอเตอร์ไซค์หยุดวิ่งเมื่อไหร่ กูตกใจนึกว่าเรือนะเนี่ย
พี่ พี่ว่าพี่ต้องไปแล้วแหละมอไซค์มารอรับพี่แล้ว
เฮ้ย ไม่รับแกร็บแล้ว
คือ
บอกไปเลย
สามคนเนี้ยที่มาเนี่ยนะ
ใช่ ใคร
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
คุณได้ยิ้มยัง ก็นึกว่าใคร
เมียจ้ะ
เมีย สามเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
ใช่
ไม่นี้อายุเต็มเท่าไหร่เนี่ย ฮะ นี่
ถามอายุทำไมเนี่ย
ทำไมอะยี่สิบกว่าๆใช่ไหม
ยี่สิบป่า
ยี่สิบกว่าๆนี่เมียสามคนเลยเหรอ
อืม
ตายแล้ว ฮะ
โธ่
บอกไปเลย
ใครกันบ้างคะ
เราเพชรราเป็นเมียคนแรก
อุ้ยอย่างกับสายไฟ
นี่ฉันนามว่าเพียงใจเป็นเมียคนที่สองฉันมีลูกด้วย
อุ้ยมีลูกด้วย
เออทั้งในเรื่องทั้งนอกเรื่องเลย
ส่วนฉัน ขวัญเรือน เมียคนที่สามเด็กสุดจ้ะ
อุ้ยเด็กสุดเลยอ่ะ
ส่วนฉัน
อ่ะ
ขวัญแฉลบ
ขอแฉลบอะไร
เฮ้ย
เมียคนที่สี่ได้กันตอนเป็นอาชายักษ์
ไม่น่ามีชีวิตรอดนะ
ไม่เกี่ยว
ทำไม
วันเนี้ย ขอแนะนำตัวบ้างเถอะกัน
ใครแก่จังเลย
โอ้ยปากดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจับทำผัวจนได้เดี๋ยว
เอา เอาสิโม
มึงนี่ไม่มีกลัวเลยนะไม่มีเข็ดหลาบเลยนะ
เอาเนี่ยกลัวทำไมเอามาถ้ากูไม่ทำนะอย่าเรียกกูไอ้เบลเลยมา
เออ
มันก็ใจเย็นหน่อยนะ
จริง
เออ
เออ
ๆเออจำไว้เลยนะการแสดงกลับไปบ้านอย่าเครื่องการแสดง
เนี่ยมึงก็อย่างเงี้ย ขอแนะนำตัวนะคะ
ไป
ดิฉัน กลิ่นขจรเป็นเมียคนสุดท้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่ยอม
โอ้ยกิ่งขจร
ไม่ยอมนะ
ใครสนใจแล้ว
พูดน้อยๆหน่อย
เป็นเมียตอนไหนเอาผัวมาเลย
อะไรเนี่ย
แต่ต้องมีเรื่องเนี่ย
ลงเลย
หาเฮ
เจ้าพี่ทานควันชัย
เบาๆจ้ะ เดี๋ยวแผลแยะหมด
ไปยอมหนาแฮ
เฮ้ย
จงเห็นใจเมียบ้าง
ไปดูสินะ ไม่ได้นะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไอ้โยเฮ้ยเจ้าเจ้า เจ้า
เจ้าพี่ท่านควันชัย
เว้ย ทำไม
เฮ้ยจงเห็นใจเมียบ้าง
สิบเก้ายังเต้นไม่พอเหรอ
ว่าเห็นฤทธิ์มันหรือยัง
ทำไม
ใจเย็นๆนะ
จำพวกที่นางแสบ
เอาไป
ไปจำพวกอึ่งอ่างคางคก
เฮ้ย
โอ้ยเพียงใจพอแล้วพอแล้ว
ไข่จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก อยู่นะมาร้องร่าวิ่ง
ฟังนะ
แร่ดูแล้วมันน่าหวาดเสียว ดูหรืออีพวกหมาวัดมารุมกัดกันเกลียว
โอ้โหเจ็บเลย
ไม่เอานะ
พอแล้วพอแล้ว
อย่าไปยอมนะนาแฮ
ไม่ยอม
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ไปเลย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 
กิ่งขจร
อะไรเนี่ย
คนนั้นก็จ้องคนนี้ก็จ้องต่างเป็นเจ้าของกันไปหมด
ผัว
ไม่ยอมนะ
ผัวฉัน
แต่พี่
เพชรลา
มาพูดฉลาดทำตัดบทให้น้องนั้นอดคงเกี่ยว
ไปเลยนะ
ใจเย็นนะ
ทำไม
จะขอทำศึกชิงชู ให้คนเขาดู เลยเชียว
อุ้ยแขนไปฟาดคนนู้นคนนี้เขา
ต้องเลย
โอ้โอ้โอ้ใจเย็น
นี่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 
ไปเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหเนี่ย น้อยๆหน่อย
โปรดฟังเหตุผล
ขึ้นชั้นสอง
เอาขี้เกียจเงยหน้า
เออ ดี
ถึงไหนแล้ววะโปรดฟังเหตุผลเมียคนสุดท้าย
อีกสักชั้นหนึ่งไหม พี่ว่ายืนที่เดิมดีกว่า
ฟังเสียงร้องจากพี่ดมพรครับท่าน
จ้ะ
ไป
เธอนักควันชัยเจ้าพี่
เออ
เดี๋ยว
อย่าเซล
เออ
ตัดกำลังเหรอ
คนไหนดีคนไหนไม่ดีขอร้องเจ้าพี่อย่าเกี่ยว
อย่ายอมจ้ะ
โมโหแล้ว
จะเกณฑ์ทหารสักหนึ่งกองพลมาช่วยกันบอลช้างเดียว
ใจเย็นนะขวัญเลื่อน
แม่
อย่าไปยอมนะนาแฮ ลิเกที่ไหนลำอย่างนี้
อย่าไปยอมนะ
สู้เขาได้แฮ
เกิดเบล
ถ้ากลัวมึงนะ
ดูหรือพี่ท่านขวัญชัย
นี่เป็นไง นักร้องไม้ทองคำ
ดูหรือพี่ท่านขวัญชาย
เออ
แหมใครๆเขาก็แย่ง
เออเออ
น้องคิดจะแบ่งผ่าแร่ง
เออนี่แบ่งผ่าแร่ง
แล้ว หั่นแบ่งเป็นเสี้ยวอ้าว
ยังไง
ส่วนที่หนึ่งท่อนหัว
อุ้ย
ยกให้เป็นผัวเพชรรา ส่วนทนขาตับกับเพื่อน
จ้ะ
ยกให้ขวัญเลือนไปเลยเชียว
เจ๊ เอาเต้นไม่เอาร้อง
อ่ะโอเค ไป
จ้า
โย
จ้าจ้า
โย
เออ
ไม่เอาร้องใช่ไหม
เอางี้นะปีหน้ากูให้หาพรเทพแล้วนะ โอ้ยน่ารำคาญ
พี่ว่าร้องด้วยได้ไหม นะ
ส่วนทนขา
อ่าเหนื่อยแล้วเนี่ย
ตามกว่าเพื่อนยกให้ขวัญเรื
ไปเลยเชียว อะไรวะ
เอาไปทำอะไร
น้องตัดไปแล้วสองตอนยังเหลืออีกท่อนข้างแค่
มัวแต่เต้น จะเอาไปไหน
ยกให้เพียงใจเอาไปเป็นแฟนกอดกันให้แน่นให้เหนียว ส่วนจะเอวถึง หัว เขา
ยังไง
ท่อนนี้ต้องคนที่ใช้เป็นเท่านั้นนะคะใครใช้ไม่เป็นเอาไปไม่มีประโยชน์นะคะ
นี่
ท่อนนี้กลิ่นเอาคนเด
โอ้โห
ียว รู้เมื่อไหร่อ่ะ ฟ้าประทาน ไม่ยอม
ไม่ได้
ไม่ต้องร้อง
อะไรอะ
มันไม่เกี่ยวกับมึง
ให้กูร้องเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้เขาร้องเถอะ
ให้ผมร้องเถอะหัวหน้า
ทำไม
ทำไม
เพราะไอ้นั่นเขาตีเหี้ยเลย
นี่รับให้พระเอกร้องอย่างนี้เหรอเนี่ย
มึงรับให้พระเอกร้องให้มันหวานๆหน่อยขออีกรอบนึง เออ สุดยอดอ่ะหัวหน้า
ปีหน้าดูพรเทพนะเจ้าภาพ
ดูเราสิ
คนโน้นก็ดึงคนนี้ก็ดึง
ทำไม
ตัวพี่น้องนิดหนึ่ง
แหมทำมาพูด
คนโน้นก็ดึงคนนี้ก็เหนียวพี่อยากจะปลูกห้องแถว
แบ่งให้เท่ากันเลย
ให้มันเป็นแนวยาวๆ ให้เมียสาวแม่แยกกันอยู่จะได้ไม่ขู่ขับเคี่ยวเนี่ย
อะไรอย่าไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติไม่เคยไม่เคยเหนื่อยอยู่แล้ว
ทำจังหวะรวนไปหมดเลย กิ่งขจรแม่อยู่ห้องซ้ายขวัญเรือนแม่ย้ายห้องขวา ห้องที่สองรองลงมา แม่เพชรราอยู่เดียว
อ่า
ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์ พี่จะไม่คิดไปไหน จะอยู่ กับน้องเพียงใจ
โอ้โห
พี่จะ
มา
ไม่คิดไปเที่ยว คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย
เป็นไง
เป็นไง
โอ้ เมียมาเป็นคอกเลยเพลีย
เฮ้ย
โอ้
คนคน
ยอย่าเพิ่งเพลีย
คน
อย่าเพิ่งเพลียนะหนาแฮ
ลุกมาเดี๋ยวนี้เลยเพคะ
คนอะไรอยู่ในคอก
ไม่ไหวบอกเดี๋ยวแจงให้ คนนี้ยกให้บิ๊กไป
เออ
เออ
คนโน้นให้มนเสก
เออ
เออ
ให้เอส
เออ
เออคนนี้
คนนี้
กูเอา
เออ
แล้วแต่จะให้
แหม
ได้จะโม
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมียพี่จะเฉลี่ยกันไปนอน
ไม่ยอมอ่ะ
ถ้าคืนไหน เวรใครก่อนต้องดูกันตอนไฟเขียวสำหรับ แม่กลิ่นขจร
นะแฮ
พี่คงจะนอนด้วยไม่ได้
เอ้า
หนุ่มๆแถวนี้สนใจ
น้ำหน้า ทำไมอ่ะ
สอนรามจะให้ไม่เหี่ยว เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน
ฮะ
มากูให้หมดหน้าตักเลย
โอ้ใจจืดมาก
ไหล
ใจจืดมากนู่นทั้งคณะเขาให้เยอะกว่ามึงอีก ระนาดน่ะ
เอาไปเอาไปก่อนกูต้องเห็นสินค้าก่อนซื้อ ขายอะไรก็ว่ามาสิ
เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาสิบคน บาทเดียว
วันนี้
ไม่ยอมไม่ยอม
เยอะ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ